ถึงแล้วครับน้ำตกตาดทอง ตอนนี้นะครับจะพาไปชมนะครับน้ำตกตาดทองนะครับผม เมืองหลวงพระบางนะครับผม ไม่ค่อยเห็นใครรีวิวนะเดี๋ยวผมจะพาไปเองครับผม ถึงแล้วนะครับทางเข้าน้ำตกตาดทองนะครับผมประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรนี่ครับทางเข้าไป ทาง
มีคนเนาะน้ำตกนี้ โอ้โห โอ้ น้ำบ่หลาย ไม่น้ำอยู่
เนี่ยครับทางเข้าป่านะครับ สองจุดแปด กิโลเมตร
เดี๋ยวตามมีคนมาอยู่เนาะ ทางเข้า
โอ้งานเข้าแล้วครับเพื่อน อ๋อสั่นแท้ เบรกหลังยังบ่มีได้วัดแล้วนี่
ปิดกล้องก่อน
มาถือให้กันได้ มาจะบอกได้มาถือมาให้นี่
ไป ไปจะได้ ไม่ถ่ายเลย
ถ้าตรงตอบประเดี๋ยวอะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมน้ำตกตาดทองนะครับผม ขับเข้ามาจากทางใหญ่นะครับ สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ขับรถมาจาก น้ำตกตาดแซ่นะครับประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะครับผมก็บรรยากาศนี้ครับ ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ได้พัฒนานะครับผมเพราะว่าปิดน่าจะปิดไปนานครับ น้ำตกตาดแซ่เอ้ย น้ำตกตาดทอง อือหือ เย็นมากครับ จุดนี้นะครับน้ำเย็นมากเลย โอ้โห ถ้าใครอยากเล่นน้ำนะครับผม ก็แนะนำมาที่น้ำตกตาดทองได้นะครับผม เพราะว่าไม่ไม่มีคนมาเล่นนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับผม แต่บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ น้ำน่าเล่นมากเลยนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกตาดแส้นะครับผม เดินทางจากน้ำตกตาดแส้มาประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็มา มาต่อทางลูกรังทางหินนะครับ เข้ามาอีก สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าใครอยากนั่งชิวๆนะครับ ก็มาจุดนี้ได้ครับ เย็นสบาย ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็แนะนำน้ำตกตาดทองนะครับผม ขับรถไม่ไกลนะครับ นี่ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไป